อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผมก็มาพบกันเนาะในช่วงตอนเช้าวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าตรงกับวันอะไรเอ่ยตรงกับวันหวยออกนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็ จะมาปิดท้ายของงวดเนาะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านั่นเองนะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะมีข้อมูลของเลขวิ่งโอโกดังนะครับสายทหารวิ่งเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสายด่วนแอดแพนแพนพารวยนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของ ชุดล่างเด็กตากด้วยนั่นเองนะครับผมเอาละ ก็ ไม่รอช้าเนาะนะครับมาเริ่มที่ข้อมูลสูตรแรกเลยนะครับชุดแรกเลยก็จะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสิบแล้วก็เด่นหน่วยล่างแอดวันชัยนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานี้นะครับผมเข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยคือห้าและก็เจ็ดนะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับเลขเด่นหลักสิบล่างก็ให้มาที่ศูนย์นะฮะหนึ่ง สองและก็ห้านะฮะใครที่มองหาอยู่เนาะนะครับเลขเด่นสิบล่างอาจารย์วันชัยในงวดนี้รับเอาไว้เลยนะครับผม ส่วนใบนี้เป็นสูตรหน่วยล่างเนาะนะครับก็ให้มาที่หก เจ็ด หนึ่งและเก้านะครับผมสี่ตัวเหมือนเดิมเลยนะครับก็นะฮะทั้งเลขเด่นสิบและก็หน่วยล่างนี้ ให้ชนไปที่นะครับหนึ่งตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับผมเอาละหนึ่งจะมาหลักไหนติดตามกันเด้อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวันชัยด้วยนะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นเลขดับลดต้นทุนเนาะซึ่งเลขดับลดต้นทุนสูตรนี้นะฮะก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับอ่าก็ถือว่าให้ผ่านเนาะเพราะว่าให้มาที่เลขดับสิบหน่วยบนคือหนึ่งนะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับเลขดับสิบหน่วยบนให้มาที่หนึ่งตัวเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับผมเอาละจะผ่านไหมติดตามกันเด้อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ ชุดต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรนะฮะแอตเต้เนาะซึ่งแอตเต้งวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าให้เข้าไหมเนาะนะฮะแต่มาในงวดใหม่นี้นะก็เห็นมานะครับจะนำมาแบ่งปันให้นะครับผมจะมีแปด สอง หกที่เป็นชุดสามตัวบนนะครับแล้วก็จะมีสอง หกนะฮะสอง แปด แปด หก เก้า แปด แล้วก็เก้า สองที่เป็นชุดสองตัวบนล่างในงวดนี้เหมือนกันนะครับนะครับผมของแอตเต้นะครับใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอตเต้ด้วยนะครับผม ต่อมานะฮะก็เป็นสูตรของอาจารย์มรกตเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่ผ่านเหมือนกันเลยนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าเนาะมีชุดนะครับสรุปสามตัวบนนะฮะทั้งหมดก็สี่หางนะครับก็คือ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์นะฮะสาม ศูนย์ ห้า แล้วก็สาม ศูนย์ หกนะฮะตัดได้ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ ห้าเน้นๆสองตัวไปกลับให้เลยนะครับผมบนล่างจากอาจารย์มรกตเนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์มรกตด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมานะฮะมาดูที่ข้อมูลของอาจารย์ปิยะพงศ์นะครับซึ่งวันที่ผ่านมาเนาะนะครับผมก็ให้หลุดนะครับมาในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งนะครับมีนาคมหกสิบห้านะฮะเลขวิ่งเด่นไปที่แปดรองไปที่หกนะฮะเด่นไปที่แปดรองไปที่หกเด้อนะครับผมแล้วก็จะมีชุดจับคู่นะฮะทั้งหมดสี่ตัวเนาะก็คือแปด หก แปด เจ็ด แปด หนึ่งและก็แปด สี่นะครับผมอาจารย์ปิยพงศ์แล้วก็จะมีนะฮะแล้วก็จะมีชุดคัดพิเศษเนาะแปด หกแล้วก็แปด เจ็ดนั่นเองนะครับผมแปด หกแล้วก็แปด เจ็ดนะครับผมชุดเน้นอาจารย์ปิยพงศ์นะฮะใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยนะขอนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม สำหรับข้อมูลต่อมาจะเป็นสูตรของอาจารย์วันชัยอีกสูตรหนึ่งเป็นชุดสรุปสองตัวแล้วก็สามตัวบนล่างเนาะงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้าจริงๆไปที่ห้าเจ็ดนะครับตรงตรงล่างเลยเด้อ มาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับมีชุดสามตัวบนเนาะสองชุดนั่นเองสาม หก เจ็ดแล้วก็สาม หก เก้านะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างเนาะคือหก เจ็ด หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ห้า เก้าจากแอดวันชัยสรุปสองตัวแล้วก็สามตัวบนล่างนะครับก็ใครที่ติดตามอยู่เนาะรับเอาไว้เลยอีกสูตรหนึ่งของแอดวันชัยขอขอบคุณข้อมูลด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นของสรุปนะฮะบนล่างจากคนโคราชรักไก่ชนเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมานะฮะหลุดเข้าเฉพาะเลขวิ่งเท่านั้นคือห้านะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับผมจะมีชุดนะครับเลขเน้นบนล่างคือหนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง แปดนะฮะสอง เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า แล้วก็ห้า เก้านะครับผมชุดกันนะครับผมให้มาที่ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็สาม แปด สาม เก้านะฮะจาก อา อาจารย์คนโคราชรักไก่ชนเนาะนะครับใครที่มองหาอยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์คนโคราชรักไก่ชนนะครับ ต่อมานะฮะก็เป็นสูตรนะครับชุดเน้นสองตัวบนล่างจากเว็บคนรักงูอีกสูตรหนึ่งที่ให้เข้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะฮะล่างตรงๆเลยเหมือนกันเนอะมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับผมก็จะมีนะครับ สามเก้า สามหกนะฮะสามห้า เก้าหก เก้าห้าแล้วก็ หกห้าเนาะ หกตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นของอาจารย์เว็บคนรักงูนะฮะ ใครที่ติดตามอยู่เนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บคนรักงูอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูต่อที่ข้อมูลนะของสายด่วนแอดแพนแพนพารวยเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ ชุดสายด่วนนี้หลุดนะครับเข้าเฉพาะชุดเต็มเท่านั้นนะครับผมมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าเนาะมีเลขนะครับเด่นให้มาที่แปดและก็หกนะฮะให้มาที่แปดและก็หกเป็นเลขเด่นประจำงวดวันที่หนึ่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดสามตัวบนนะครับแปด หก อัพ หก แปด ศูนย์แล้วก็สอง แปด หกเน้นๆเลยนะครับสองหาง แล้วก็จะมีชุดเน้นนะครับสองตัวบนล่างนะครับ คือแปด หก สอง แปด หก ศูนย์นะฮะและชุดล่างคือแปด เก้า แปด เจ็ดแล้วก็ หก เก้านะครับเป็นของสายด่วนแอดแพนแพนพารวยใครที่ติดตามอยู่เนาะรับเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนสายด่วนพารวยด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ก็มาดูที่ข้อมูลของชุดเต็มล่างเด็กตากนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ ไปเข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเนาะนะก็มาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับมีชุดเต็มล่างทั้งหมดนะฮะสิบหกชุดด้วยกันเลยตั้งแต่ ห้าแปดจนถึงนะครับ สี่สิบ ให้มาตามนี้ สิบหก ชุดด้วยกันนะฮะ ห้าสิบแปด จนถึง สี่สิบ นะครับ ก็นะฮะชุดเต็มล่างนะครับตรงๆนะครับถ้ากลับก็อาจจะขาดทุนเนาะเพราะว่าให้มาแล้วเนี่ยหลายตัวเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มล่างเด็กตากด้วยนะฮะขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ข้อมูลเลขวิ่งอาจารย์โอ๋โกดังกันอีกนะฮะก็เป็นเลขวิ่งที่นะครับหลายท่านนะฮะอาจจะรอคอยกันเนาะซึ่งว่าที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่ เก้า แล้วก็ห้านะฮะ ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะเลขวิ่งบน ก็ให้มาที่สามแล้วก็ห้านะครับสามแล้วก็ห้าเลขวิ่งล่างให้มาที่เก้าตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับผมเป็นของข้อมูลของอาจารย์ โอโกดังนะครับ ใครที่ติดตามอยู่เนาะนะครับรับเอาไว้เลยสายวิ่งห้ามพลาดนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะมาดูที่เลขวิ่งอีกท่านหนึ่งที่ แม่นไม่แพ้ใครเลยนะฮะตัวเดียวเน้นๆเนาะก็คือเลขวิ่งสายทหารนั่นเองนะครับผมเป็นของแอปนานาเนาะฟ้ามีตานั่นเองนะครับผมซึ่งว่าที่ผ่านมา ก็เข้าไปที่เก้านะฮะหลักสิบของสามตัวบนเลยนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าให้มาที่เลขวิ่งบนล่างคือแปดตัวเดียวนะครับผมอ่าก็เข้าทางของใครหลายๆคนเลยนะครับแปดตัวเดียวในงวดนี้จะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะฮะติดตามกันนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันเด้อนะครับเลขวิ่งสายทหารขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับจากแอดนานา สำหรับคลิปนี้งวดนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณนะฮะทุกทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์แอดตลอดเลยนะครับผมก็ขอให้นะฮะทุกทุกท่านที่ติดตามทางช่องบักหล่ามาแล้วนี้นะครับผมก็ขอให้ ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่กันทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมก็ถ้าแอดนะครับไม่ได้นำข้อมูลของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมก็ ไว้พบกันใหม่ในงวดหน้านะครับในงวดนี้ก็ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีครับผม